ไม่ทันเอาไม่ทันก็สัมภาษณ์อีก
อะไรเพิ่มเติมบ้างคะ
คือผมได้รับคำสั่งจากท่านรองธนานะครับซึ่งคุมฝ่ายสืบสวนนะครับท่านรองธนาเนี่ยก็ได้รับคำสั่งจากท่านผบ.มาอีกทีหนึ่งนะครับว่าให้มาเร่งรัด คดีนะครับในส่วนของคดีนี้ซึ่งเป็นคดีที่ประชาชนสนใจนะครับเราก็บูรณาการกันนะครับก็มีภาค 8 ภาค 9 กองปราบนะครับแล้วก็ราชทัณฑ์นะครับที่บูรณาการกัน ครับเป็นจัดเป็นทีมขึ้นมานะครับตอนนี้ ความคืบหน้าของคดีเนี่ย เราก็ตอนนี้เราไล่จากกล้องก่อนเริ่มต้นจากกล้องก่อนนะครับว่าผู้ต้องหาเนี่ยมีคนตอนนี้ก็ต้องฝากประชาสัมพันธ์ทางผู้สื่อข่าวนะครับว่าใครที่เข้าไปเกี่ยวข้องเนี่ยนะครับก็ หรือมีเบาะแสอะไรเนี่ยให้มาบอกนะครับตอนนี้เราออกหมายจับไปแล้วทั้งหมด4คนนะครับแล้วก็จับกุมไปแล้ว2นะครับตอนนี้ว่าคาดว่าถ้ามีผู้ที่เกี่ยวข้องในกล้องที่เราเจอ ตั้งแต่วันที่20ถึง21นี่อาจจะออกหมายจับเพิ่มอีกคนหนึ่งนะครับ
อีกคนหนึ่งก็เป็นห้า
ครับ
เป็นเกี่ยวข้องยังไงเรื่องนี้
คือ คนที่ปรากฏในภาพดีกว่าอันนี้ดีกว่าคนที่ปรากฏในภาพเราอาจจะต้อง ถ้าเขาเกี่ยวข้องเราอาจจะต้องดำเนินคดีเขานะครับ
ข้ามผลักแดนไปแล้วค่ะ
คือถ้าบอกว่าทางสตูลเนี่ยก็เป็นไปได้เพราะทางสตูลเนี่ยมีช่องทางติดต่อเป็นแนว ธรรมชาตินะครับซึ่งถ้าออกถามว่าออกได้ไหมก็ออกได้นะครับแต่ตอนนี้ทาง สตูลผู้การสตูลนะครับก็ตั้งด่านทางสตูลเนี่ยมีเข้าออกทางเข้าออกอยู่2ทางนะครับบอกประชาชนไม่ต้องไปตกใจนะครับทางตำรวจเนี่ยตั้งด่านทั้ง2ทางไว้หมดแล้วครับ
ในส่วนรถที่ยึดได้อะค่ะก็คือเราไปพบที่บ้านของใครอะค่ะเกี่ยวข้องยังไง
รถที่ยึดได้
ค่ะที่เป็นรถกระบะที่ใช้ก่อเหตุอะค่ะเรายึดได้หรือยังคะ
เรายังยึดไม่ได้สักคันเลย
กระแสข่าวที่เหมือนออกแชร์กันว่ารถพบรถกระบะสีขาวจอดอยู่ที่ตรงเกาะที่จะข้ามไปมาเลเซียบ้างอะไรแบบนี้ความชัดเจนยังไง
ไม่มีสอบถามทางผู้การสืบภาค 9แล้วยังไม่มี ครับ
รถในขบวนยังไม่ได้เจอสรุปรถมีกี่คันคะที่ใช้
ยังไม่เจอ
ร่วมขบวนในการพาหลบหนีเนี่ย
ที่เราเห็นในกล้องไม่น้อยกว่า2คันนะครับ
ตัวบิ๊กกับปอยยังไงบ้างคะตอนนี้
บิ๊กกับบอยก็ทางทีมงาน
หลบหนีอยู่ฮะยังหลบหนีอยู่ฮะเชื่อว่าน่าจะอยู่รวมกับผู้ต้องหาหลัก
หมายถึงว่าเขาพากันไป
ครับ
แล้วเบื้องต้นทางครอบครัวของทางเสียแป้งมีการประสานติดต่อได้บ้างไหมคะมีข้อมูลอะไรที่เป็นประโยชน์บ้าง
ก็ต้องเดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวบ่ายนี้จะมีการประชุมที่พัทลุงฮะที่ภูธรจังหวัดพัทลุงจะเป็นเรื่องของทางครอบครัวของทางผู้ต้องหานะครับรายละเอียดตรงนี้จะมาจากที่นั่น
อะไรพี่
คือตัวคนร่วมกระทำผิดที่พาหลบหนีเนี่ยตอนนี้เราก็สงสัยเพิ่มอีก1คน1รายนะอยู่ระหว่างการพิสูจน์ทราบ ทางCCTV อยู่นะครับว่า อีก1รายเนี่ยเป็นใครนะครับถ้าได้รูปพรรณชัดเจนอะไรเนี่ยเราก็จะ เขาก็ต้องกล่าวหาต้องเป็นผู้ร่วมกระทำผิดด้วยนะครับก็ยังมีเพิ่มอีก1รายตามที่ท่านผู้ช่วยได้กล่าวเบื้องต้น
อย่าง
ขอเวลาพิสูจน์ทราบนิดนึง
ประสานข้อมูลกับทางกรมราชทัณฑ์เบื้องต้นได้ข้อมูลอะไรที่ เป็นแนวทางประโยชน์ของคดีบ้างคะทั้งคนที่ไปเยี่ยมคนสุดท้ายอะไรเงี้ยเราพอจะทราบไหมที่เขาเป็น ตำรวจด้วยเป็นข้าราชการท้องถิ่นด้วย
คือ ตามนโยบายของกรมราชทัณฑ์เนี่ยเขาใช้ลงชื่อไว้นะครับ10 คนก็คือที่เยี่ยมได้นะครับตอนนี้ทางกรมราชทัณฑ์เอาชื่อทั้ง10 คนเดี๋ยวก็มาให้เจ้าหน้าที่ตำรวจแล้วก็จะเอาชื่อคนที่ไปเยี่ยมว่ามีใครไปเยี่ยมบ้างตั้งแต่เขาเข้าไปในเรือนจำเลยดีกว่านะครับว่ามีเกินนอกจากเหลือจาก10 คนนี้ไหม นะครับถ้ามีก็เดี๋ยวเราก็ถือว่าเราต้องเรียกเข้ามาสอบนะครับ ตามกฎของราชทัณฑ์เนี่ยตามระเบียบของราชทัณฑ์เนี่ยก็คือผู้ต้องหา1ต่อผู้คุม2นะครับแล้วก็เขาจะผัดกันวันผัดละ2คนต่อวันหนึ่งนะครับ ส่วนที่การที่จะออกมาอยู่ข้างนอกเนี่ยเขาก็จะต้องใช้เจ้าหน้าที่แบบนี้นะครับพร้อมทั้งเครื่องพันธนาการนะครับอันนี้ เขาก็คงต้องตั้งกรรมการที่ของเขาตั้งกรรมการของเขาเองนะครับซึ่งในอำนาจของ ราชทัณฑ์เนี่ย48 ชั่วโมงเขาสามารถค้นได้เลยโดยที่ไม่ต้องมีหมายค้นนะครับใช้อาวุธได้กับตัวผู้ต้องหานะครับแต่ปรากฏว่าตอนนี้มันเลย48 ชั่วโมงแล้วนะครับอันนี้ส่วนตามผู้ต้องหาก็เป็นหน้าที่ของทางเจ้าหน้าที่ตำรวจ
นี้จะมีส่วนคิวหรือยังไงบ้างไหมคะ
อันนั้นต้องให้ราชทัณฑ์เขาไปว่ากันครับ นะเอาแค่นี้ก่อนเนาะ
ยากไหมที่คดีนี้จะตามตัวเจอไหม
ไม่ยาก ยากอะไรอ่ะ ฮะ
เจอนะ
เจออยู่แล้ว นะ